เฮ้ยเพื่อนลูกแกลูก เพื่อน
ชวน น้องโดนกันดักนะ
น้องโดนกำดัก ดูดิ โอ้ มา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะครับแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับนี่ผมมากับ
สวัสดีครับผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับผมวิชัยนะครับจากช่อง JN ชัยครับผม
ใช่ครับแล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรนะครับ
ไปกินข้าวริมน้ำตกของท่านผู้
ใช่
ใช่
ชม
ริมน้ำตกนะครับทุกคน
ผม แล้วก็มาใครเนี่ยมาน้องคนนี้น้องต้นมัน
น้องต้นมันครับผม
ใช่ครับ
น้องไว้สวยกันเยอะเลยเนาะ
ใช่
โอเควันนี้ก็เราทั้ง4คนจะไปพาน้องต้นมันไปแคมป์ด้วย
ใช่ครับ
กินข้าวที่น้ำตกแล้วก็อยู่แบบริมน้ำตกเลยเล่นธรรมชาติชิวๆเนาะ
ใช่ ครับผม
ใช่ครับโอเคครับไปกันเลยครับทุกคน
โอเค
ไป
นี่ครับทุกคน ผมก็ได้เดินมาสักพักแล้ว นี่ช่วงนี้ฝนตกแรงนะครับน้ำจะ ไหลมาถึงนี่เลยนะทุกคน ไปครับ ดู แบบนี้ก็น่ากลัวนะทุกคนเพราะมันอาจเป็น น้ำป่าไหลหลากได้นะ นี่แล้วก็น้องต้นมัน ก็พวกพี่แฝดกับพี่ชัยก็กำลังเดินมานะ มาดูน้ำตกกันเลยครับ โห น้ำตกสวยมากทุกคน ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศน้ำตกนะครับที่เราจะมาตั้งแคมป์นั่งพักกันนะครับนั่งเล่นกัน แล้วก็หาทานข้าวอะไรกันครับ นี่ โอเคครับทุกคนไปกันต่อเลยนะครับทุกคน
บรรยากาศดีมากเลย
ไปวันนี้เราพาท่านผู้ชมมากินข้าวที่น้ำตกกันเลยนะ
เราก็ถึงน้ำตกแล้วพี่ไปทางไหนพี่
นี่เลยทุก โอ้ คือแบบน้ำตก
ไปทางไหน
ฮะ เชื่อ
ใกล้มา ใกล้เฉยดีป่ะใกล้ป่ะ
อ๋อการใช้น้องอย่าเล่นน้ำเฮ้ยไม่ได้ เราไปใช้น้ำกับว่าน้ำลึกประมาณไหน
น้ำลึกอย่าใช้อย่าให้น้องลงคนเดียวอันตราย
ใช่ครับ
นี่
ไป
คือแบบน้องนี่เจอน้ำไม่ได้เลยท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็มาเดินตก
น้องก็ชอบเล่นน้ำมากเลยนะทุกคน
ใช่
ตรงนี้ก็ต้องเดินระวังหน่อยนะเพราะมันลื่นมาก
คือที่ผมพาน้องกลับบ้านทางนี้แหละแต่ว่าโดนกำดัก
มันไกลไง
คือแบบอันตรายมากๆเลยท่านผู้ชม
ใช่เพราะช่วงแถวนี้มีกำดักเยอะมาก
อ๋อมีกับดักไว้เกินใช้
ใช่ กำดักเยอะนะน้องโดนอยู่ข้างบนแถวนู้น
พวกจะดักหมูป่าไปทางนี้
ข้างบนนู้นเหรอ
ใช่
อ๋อมีกับดักกับดักพวกหมูป่าพวกสัตว์นะ
มัน
ใช่เพราะสัตว์มันจะลงมากินน้ำไง
เกินใช้น้องน้องจะลงน้ำระวังนะ
ใช่ใช่ คือเขาดักแต่ลอยเลยเพื่อนเหมือนสัตว์มันจะลงมากินน้ำนะ
ใช่
อุ้ยโคตรนะ
ว่าระวังว่า
คือตรงนี้ดินเยอะมากๆเลยนะ
ระวังนะ
คือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นี่
นี่ครับทุกคน
ตรงนี้นะผมเคยพาท่านผู้ชมมาดูแล้วแต่ว่าจะพาเพื่อนเล็ก ก็เพื่อนใหญ่นะมาดู
ใช่ครับผมไม่เคยมาเลยนะ
อีกครั้งนะท่านผู้ชม คือแบบจะพาเล่นน้ำเลยนะเพราะว่าทางนี้ผมเล่นน้ำ
นี่น้องน โอ้โห
น้ำลึกสุดเลยนะครับ
ผมใกล้เท เราน้ำมันว่าอยากเล่นน้ำนะ
ว่าระวังระวังอ่ะ
ระวังนะ
มีหนึ่งเจ้าพี่ฮะพี่ โอ้โห
เดี๋ยวยี่
แบบดูของ
ดูน้องต้นไม้ครับเก่งมากเลยครับพี่
เก่งแล้วก็อันตราย
ใช่ ดูดิ ถือว่าแบบ
น้องฟิลแบบว่า
เขาอยู่ในป่าแบบนานแล้วได้เลย
ใช่ชำนาญมากเลย
ใช่ชำนาญมาก
กล้าไปเราไม่กล้าไปเลย
นี่ครับ
แต่น้องกล้าไปอ่ะ
ดูครับ
ว่าระวังระวัง อยู่ข้างแรก ไม่จับลาเหรอ
ดูครับโอ้โห
วันใหญ่จี
แต่น้ำตกที่สวยอยู่นะทุกคน
ทางคนน้อง
โอ้ขึ้นไปโคตรไวเลย
ไปเราจะกินข้าวก่อนนะ
ใช่จะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน
มา เอาข้าวกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมป์แล้วก็กินข้าวนั่งกินข้าวกันครับทุกคน
ว่าไกลเฉย ว่า ไกลเฉย
โอ้โห
บอมเปรี้ยวก็ถึงเลิกเธอ
เยเลยโย ผมก็ได้เรียกน้องออกมานะแต่น้องเขาไม่ฟังเลยน้องก็ไปละ
เรียกแล้วน้องไม่มาเฮ้ยน้องว่ามันได้ยังไงเรื่องอันนี้ อันนี้
ไม่น้องไปแล้วไปเรียกมาดิ
พ่ออย่างไรพ่อ
ฟ้าเกเลยโย
อะไร ใหญ่อ่ะจะไม่เอ๊ะ เดี๋ยวเชื่อจะบอก
ดูน้องต้นไม้นะครับไปนู่นแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวใจแล้วเราไปหาผัก
ดู
เออ
ขึ้นไปโคตรเร็วอะครับทุกคน
เราบอกเราจะเอาอยากกินผักกินข้าวกับผัก ทุกคนน้องเดินไปหาผักข้างบนนะครับ น้องบอกไปไม่ไกลน้องบอกไปไม่ไกล
น้องไปไม่ไกล
พอน้องบอกไปข้างบนนี้มีพวกใบบอนพวกนี้นะ
เนี่ย
เขาบอกไปไม่ไกลใช่หรอวะ
ผักกูด ช่วงเราน้องก็ทำอะไรกินกันล่ะ
เดี๋ยวเราตั้งแคมป์เดือพี่
เพราะว่าน้องน่าจะรอดได้มั้ง หรือว่าไงเดี๋ยวไปดูน้องด้วย
ไม่เหรอพี่ไกลอ่ะ ผมข้าเข้า เดินจะสวย ไอ้แย่บอกดิเดินหน้าบ้าง
เดี๋ยวจะดูยาจะดูโอ้ยาจะดู
เนเดอร์ชโดอา
ได้จะดูยาจะดู
ไม่เจอ
เราไม่ใช่คนแรกเราไม่ใช่ดูคนแรก เอออีกอย่างอีกอย่าง ระวังระวัง อยู่เชียร์ บอกว่าน้องหมออาจจะไปหาแป๊บนึงไม่ไกล ไม่ให้ไปแต่น้องอยากไปไง
น้องน่าจะ เอาไม้ทำให้เราทำกับข้าวมั้ง
เออเอามากินข้าวหรือเปล่านะ
ใช่
แต่ผมไม่อยากให้มดไปนะ
เอามากินข้าว
ไปดูน้องนะ
ผมแค่เดี๋ยวว่า
โอเค ทุกคนเดี๋ยวช่วงก่อนน้องก็จะจัดของเก็บกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวน้องกลับมากินข้าวพร้อมกับน้องเลย
ไปครับทุกคน
ไปเอา
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ
เป็นบ้างเจนชัย
เนี่ยเพื่อนกินกับข้าว
อะไรบ้างดูซิเจนชัยเตรียมมา
มีน้ำพริกมาด้วยเพื่อน
ครับ
ไม่เน้นอิ่มครับเน้นชิวๆมากกว่าทุกคน
นี่ชิวนี่ชิว
ใช่
ชิว
โอ้
ขอบรรยากาศดูกันดู
คือน้ำพริกผมโหกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้แดงเผือกเลย
ดูดิ
โอ้ทุกคนน่ากินมากน้ำพริกนี่คือน้ำพริกที่ตำมาเองใช่ไหม
อืม น้ำพริกอะไรเนี่ย
ใช่ จะถือกล้องเลยนะเพื่อน
โอเคให้ครับทุกคน เจนชัย
ไปเลย
โอ้
โอ
โห้ทุกคน
หอมมาก
เนี่ยลองชิมให้ดูหน่อยชิมหน่อย
แบบ หอมจนแบบต้องอายนะท่านผู้ชม
ต้องสำลักเลยเหรอ
เออ
เจนชัยชิมให้ดูหน่อยชิมหน่อย เป็นไงบ้าง โอ้สุดยอด ดูยัง
มาเรากินข้าวกันเลย
มาทุกคนเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวรอน้องต้องมาก็ไปเล่นน้องต้องมาดิ
เดี๋ยวตามน้องก่อนทุกคน
โอเคครับ
อาจารย์ชัย แล้วจะขอไปตามน้องก่อนสักครู่นะครับ
ไป
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววิชัยกินข้าวผมก็จะลงมา ล้างหน้าล้างตานะครับตอนนี้
เดี๋ยวไปเล่นน้ำอ่ะ
ใช่จะเล่นน้ำ ผมก็จะเล่นน้ำมากทุกคนน้ำเย็นมากเลย โอ้ บรรยากาศชิวๆเลยนะ ดูดูดู
เล่นน้ำเลยเพื่อนตรงนี้ไม่มีหินเลยที่ผมมาเนี่ย
เปียก
ลองดูเรื่องเหรอ
ไม่มีเปียก
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันเลยนะครับเล่นน้ำเสร็จกินข้าวแบบเพื่อน
ใช่ครับ
เอา
คือว่า
อากาศเย็นๆก่อน
กินข้าวเสร็จเล่นน้ำ
เล่นน้ำกันก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เป็นเรื่องเหรอ
ไม่รู้เสียงเหมือนน้องต้นมันเลยอะเพื่อน
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยไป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 
ไปดูดิไป
ไปพี่
ผมใส่เสื้อก่อนแป๊บนึง
เสียงเหมือน
ไปเร็วเร็วระวังระวังระวัง
ใจเย็น น้องก็เป็นอะไรวะ เรื่อยๆพี่เรื่อยๆพี่เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ย น้องก็เป็นอะไรวะ
ประมาณ เฮ้ย น้องโดนกำดักเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนลูกแกลูก เพื่อน
ชวน น้องโดนกันดักนะ
น้องโดนกำดัก ดูดิ โอ้ เบอร์นั่นแหละ
ใช่
เบอร์นั่นแหละ ฮะ น้องโดนกำดักเพื่อน อ้าวนี่วะ นี่ไงดูดิ
ดูดิ
เนี่ย
โอ้โห
เออ
มีคนมาตั้งไว้ดิ
ดูว่าทุกคน
ใช่ใช่เหมือนมันจะดักรอยหมูป่าหรือเปล่าเพื่อน
ใช่เนี่ยมันเป็นทางสัตว์นะผมว่า
ใช่ใช่
ใช่แล้วว่า
ดูดู
คน
ดูดู
น้องตะโกนร้องให้คนช่วยน้องกับดักครับ
เหมือนเป็นทางสัตว์ลงไปอะ
ข้างหลังเนี่ยเขาบอก
น่ะเพื่อนเห็นป่ะ น่ะ มันดักไงเพื่อนอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวนะถ้ามีคนไปเหยียบอะเรียบร้อยเลยมั้ง
อ๋อ
น่าใช่แหละ
เนี่ยมันมีทอน
เชือกนี้เชือกผูกวัวนี่ว่า
มันน่าจะดักสัตว์อะไรวะเพื่อน
เดี๋ยวดู โอ้
เนี่ยเป็นทางเลยพี่มาดูดิเป็นทางลงตัดลงไปกินน้ำอะ
อ๋อเนี่ยใช่เนี่ยเป็นไดต้องดักเพื่อสัตว์ให้ตรงนี้ไง มันรู้ว่าสัตว์ต้องลงกินน้ำทางนี้หรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่ พวกนายพรานจะรู้นะ
โอ้ ไปเนี่ยเห็นไหมไม่อยากจะมาคนเดียว
ทุกคนดู
อันตรายนะ
ทุกคนดู
แต่ว่าดีนะที่เป็นไม่ใหญ่เพื่อนดูดิ
ดูนี่อ๋อสัตว์เป็นดักสัตว์เล็กหรือเปล่าไม่ใหญ่เกินไปอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่เชือกกันไม่เส้นใหญ่
เฮ้ย
เอามาเอาทางน้องกลับไปกินข้าวนู้นดีกว่าถ้ามองไม่ดีก็ขออภัยนะครับ
นี่
โอ้ลงแล้ว
ใช่นะ
มีแค่ข้อนี้แค่ดูทุกคน
เพื่อนบอกกำลังเล่นน้ำนะท่านผู้ชม
ทุลักทุเลมากครับ โอ้โหเยอะหมดเลย
เฮ้ย
แบบเฮ้ย
อันตราย
ทำไมวันนี้น้องดื้อนะเพื่อน
ดูดิ
ก็จริงๆเราบอกให้น้องบอกว่า
น้องบอกจะไปหาผักนะ
อย่าดูแลน้องขอไปหาผักแป๊บนึงขอไม่ไกลมาก
แป๊บหนึ่งโอ้โห
แต่น้องก็
อยู่ดีมาโดนกำดักพวกนายพรานแบบนี้ก็
มารับน้องมา
อันตรายด้วยครับทุกคน
น้องคิดว่าคงไม่มีอะไรหรือเปล่าเพราะน้องก็เดินป่าบ่อยไงใช่ปะ
ใช่
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปเอากำดักออกนี่หว่าเมื่อกี้
เพราะน้องเดินป่าบ่อยนะเพราะอยู่กับพ่อของนี่
เราพี่ออกไปยัง
นะเดินป่าบ่อยครับทุกคน
พี่ออกไปยัง
ใช่เพื่อน
แต่เมื่อกี้โดนกำดัก
แล้วเหรอ
หมูป่านะผมว่าน่าเป็นกับดักหมูป่าเก้งนี่แหละครับ
โอ้โหใจหายใจคว่ำหมดนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน คือแบบดีนะน้องไม่เป็นไรมากนะผู้ชม
เดี๋ยวมีเขา น้องไม่เดินมาแค่โดนลงขาใช่ไหมเกี่ยวโดนเข้าขา
ใช่ใช่โด ขึ้นไปถึงน่องเลยพี่
โอ้โหถึงน้องเหรอ
มันรัดแบบตรงน่องเลยอะ
โอ้
น้องเลอะหมดแล้วท่านผู้ชม
ดีใจว่าที่อ่ะไอ้สุพรนะพวกคือ
เพื่อนระวังนะ
ลองด้วยลองด้วย
ดูที่เลอะหมดแหละทั้งตัวแหละ
โห
อาจจะลื่นล้มไม่ขาอ่อนนะผู้ชม
น้องเล่นน้ำมาเนี่ยเราแอบเล่นน้ำมาหรือเปล่า
น้องยังเจ็บอยู่อ่ะพี่ดูให้หน่อยดิ
โอเคก็
น้องก็เจ็บขาอยู่นะ
ไปพาโดนกับดักใช่ไหมเดนชาย
ใช่คือบอกแล้วขาใหญ่ไม่เชื่อแย่น้องไปมั่ว
ก็เกี่ยวน้องคงไปไม่ไกลมากน้องบอกว่าจะไปแล้วรีบไปรีบกลับไง รู้น้อง
เบอร์แหละเบอร์อยู่
แต่มันก็ไม่ควรจะมีแบบนี้ป่ะกับดักใครมาวางเอาไว้
ครับ นี่โดนน้องๆเลยนะ
เมื่อมันจะดักหมูนี่แหละเพื่อน
เออ ไอ้มอมแมมเมื่อกี้น้องมาล้างตัวในน้ำนะครับเชื้อดูสะอาดเยอะเลยตอนนี้มอมแมมมากทุกคน
เมื่อกี้นี่ตัวเลอะมากเลยทุกคน
จะเล่นน้ำใช่ไหม อยากจะใช้ตัวเล่นน้ำทุกคนผมก็อยากจะลงเล่นน้ำแต่ว่าผมมีเกียรติไง
ได้อยู่
เดี๋ยวเฉย
เบเลียคว้า กำดักเยอะ
อยู่ใกล้ที่โลก ไม่ใช่เดียว
โอเคทุกคนเล่นน้ำเพื่อนน้องก่อน
เออใกล้แล้ว
อยู่
เราต้องคอยดูน้องอย่าให้น้องไปน้ำลึกนะยังไง
ใช่ครับ
ลงไปเล่นน้ำกัน
อยู่ใกล้ที่เดียว
ลีนะลีลีลีใจลูกอุ่นนะใจใจใจ
นี่
ให้ลงก่อน
ไม่ลงเลย
มองที่กล้อง
ที่ลงเหรอ ลงถ่ายป่ะ
ไหนถ่ายแล้วถ่าย
โอ้ยน้ำลึกน้ำลึกน้ำจม น้ำลึกมากเลยเพื่อน คือน้องไม่กลัวเลยนะ
นี่ครับ
น้ำลึกป่ะลึกมากเพื่อน
นี่เล่นกันทุกคนเลยฮะ
ยูฮู
โอ้โหน้ำเย็นมาก
เฮ้ยถูกเผากูให้เพื่อน
ว่าโอ้โหทุกคนน้ำเย็นมากเลยบอกเลยน้ำโคตรเย็น
อืม
ป้ามาอ่ะโอ้โหน้องชอบมากดู ป้ามาอ่ะ
นะ
เฮ้ยกินข้าวเพื่อนกินข้าว
โดน
นี่มันไม่มีนะ
อากาศเย็นเราจะเตรียมข้าวเพื่อ
นี่มัน
โอ้
บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน
โอ้แต่ไอ้เล็กไม่เหรอเล็ก
ฮะ
ไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นไม่มีแผลครับผมมีแผลก็เลยไม่ได้ลงเล่นน้ำ
จะโชว์หน่อย
เฮ้ยใจเย็น
นะครับทุกคน
น้ำลึกที่ไหน
แต่สนุกเหรอ
โย
สดชื่น
นี่
โยโย
น้องได้เอาข้าวมานะ
เย็นมาก
มากินข้าวกันทุกคน
ใช่นั่นแหละ
ว้าว
โอ้ยจะแชร์อะไรมากินเนี่ย
ทางนี้นะ ทางนี้
นี่ ข้าวน้ำพริกที่เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ คือแบบวันนี้ไม่ต้องกินเลยเพราะว่าตรงนี้นะมีทั้งมึก
โอ้โห ครบเลยเหรอ
กุ้ง
มันเกินกับข้าวเลยป่ะ
ใช่
มาอร่อยแน่ผมงานนี้
ไป
ช้อนนี่เปล่า
เอามี
รอกินกับมือเลยกินกับมือเลยเพื่อน
ไปครับ
ทุกคนจวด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 
<laughs>
จวดจวดเลยครับ ไปไปกินข้าวมา
เอาเลยเอาเลยครับ
ข้าวกันทุกคน
กินข้าวกันนะครับ
เอามี
เอามีน้อง
มีตั้ง
เจ็บจั่ว
บอกเอามี
กล้องด้วยเพื่อนตั้งกล้องเลย
เลยครับ
บอกกินข้าว เอ้ยทุกคน เป็นไงครับอร่อยไหม
มาครับทุกคน
ดู
คือแบบมีทั้งกุ้งทั้งหมึก
นี่
อันนี้กินแบบวิธีกะเหรี่ยงนะ
ใช่
ง่ายๆนะหรือป้ากินยังไงก็ได้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องแบบกินครบทุกอย่างครบห้าหมู่ไม่จำเป็น
อร่อยมากครับทุกคน กินแบบในป่าแบบนี้อร่อยมาก
สนุกไหมครับทุกคนสนุกไหม เหมือนเล็ก
น้ำลึกมากดูนะ
นะ เล็ก เล็กอดใจไม่ไหวเลยต้องลงทุกคนตอนแรกบอกจะมาเล่นนะต้องเปลี่ยนใจเพราะอากาศดี
น้ำลึกมากท่านผู้ชมลึกจริงเพื่อน
ดูน้องต้นมัน
โอ้
น้องไปไหนเหรอโอ้โห
เล็กมา
น้ำเก่งมาก พอไหมจะใจสนุกไหม
น้ำลึกมากเลยเพื่อนดูนะ
มาเลยพี่ โอ้โหสนุกกันเชียวทุกคน
โอ้โหมีหัวเลยเพื่อน
ลึกมากเลยครับ
เฮ้ยระวังน้องนะ
สนุกไหม
เฮ้ย น้ำลึกมาก
โอ้โห หนักไปไหนมากเลย
ดูนะผู้ชมดูนะ
โอ้โห
มินหัวเลยเพื่อน
โอ้
โคตรลึกเลย
อยากให้พี่ FC มาเล่นกับเรานะ
แค่แจมแล้ว
สนุกเลยอะ โหไปรับเก่งเลยน้องเนี่ย
น้ำลึกจัดเลยเพื่อน
เหลือ เลยต้องเปลี่ยนใจเล่นนะเล็กเกมเล่นนะครับเราเล็กเปลี่ยนใจเล่นแล้วเพราะว่าอากาศมันดีทุกคน เพราะระวังระวังนะอยู่เชียวหนูเล่นใกล้เนาะ เดี๋ยวจะโชว์เลย ใจ ใจ โอ้โห
ฟินมาก
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเล่นน้ำทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดูครับน้องต้นไม้กับพี่ชอยนะครับ
ยังสนุกอยู่สนุกอยู่
ยังสนุกกันอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยวก็แป๊บนึงเราเตรียมตัวเก็บของแล้วกลับกันเนาะ
ใช่ ใช่กันครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดเกินทุกคนนี่ก็ 3-4 โมงแล้ว
ใช่ครับ โอเคครับงั้นเรากลับกันเลยนะทุกคน
ขอไปคลิปแค่นี้เนาะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคน
ใช่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด
ติดตามให้เรา
ใช่ครับ
ทั้ง3คนเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปทุกคน
ใช่ครับโอเคครับทุกคนไปแล้วครับ
ไปผมสวัสดี